สวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์นะครับ มีคนถามมาเยอะนะครับเรื่องว่า ไปตรวจอัลตราซาวด์เต้านมกับทำแมมโมแกรมเนี่ย เวลาหมอให้ผลมาเนี่ย เราจะอ่านยังไงนะครับเนาะ คราวนี้เวลาอ่านผลเนี่ยเขาจะมีเนื้อหาที่เขาอ่านนะครับซึ่งเขาจะบอกเลยว่าเจอก้อนตรงนั้นกี่ก้อนขนาดเท่าไหร่ลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มีซีสต์ กี่ก้อนขนาดเท่าไหร่ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก้อนแคลเซียมเกาะเล็กน้อยหรือเกาะเยอะเกาะใหญ่เขาจะอ่านรายละเอียดเยอะนะพออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะมีสรุปข้างล่างมาให้นะครับก็จะเขียนไว้เป็น BI-RADS นะครับ BI-RADS ตัว BI-RADS เนี่ยมันจะมีเกรด1ถึงเกรด6เนาะ ส่วนใหญ่ตั้งแต่ เกรด4ขึ้นไปเนี่ยมันต้องเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจนะครับถ้าอ่าน BI-RADS 4 C BI-RADS 5 BI-RADS 6พวกนี้โอกาสอันนี้แทบจะเป็นมะเร็งหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ใบถ้าเป็น BI-RADS 4A ตั้งแต่ 4A ขึ้นไปโอเคเราก็ต้องเข้าไปเจาะตรวจชิ้นเนื้อเนาะ คราวนี้ตั้งแต่ BI-RADS นะตั้งแต่ BI-RADS 1ถึง3นะตั้งแต่3ลงไปตั้งแต่3ลงไป พวกนี้โอกาสที่จะเป็นมะเร็งน้อยนะครับส่วนใหญ่ยังไม่ต้องเจาะชิ้นเนื้อตรวจยกเว้น BI-RADS 3นะ BI-RADS 3อาจจะมีความเสี่ยงขึ้นมานิดนึงเขาจะ ตรวจ3ที่6เดือนนะครับตรวจ3ที่6เดือนถ้าปกติแมมโมแกรมเนี่ยเราตรวจกันปีละครั้งนะครับถามว่าทำไม BI-RADS 3ต้องตรวจ3ที่6เดือน เพราะถ้าไอ้ก้อนที่เขาสงสัยมันเป็นมะเร็งเนี่ยมันจะโตเร็วกว่าก้อนปกติส่วนใหญ่โตไปเท่าตัวเลยนะเพราะก็คือระยะเวลา6เดือนเราจะเห็นแล้วว่ามันโตขึ้นชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรวจติดตามไปแล้วว่าก้อนนี้ไม่ได้โตขึ้นโอเคโอกาสที่เป็นมะเร็งก้อนนี้น้อยลงเนาะ คราวนี้ถามว่าตั้งแต่ BI-RADS 3ลงไปเนี่ยโอกาสมันไม่เป็นมะเร็งแทบจะ 100% ไหมไม่นะครับมันเป็นโอกาสเสี่ยงเฉยๆเขาเรียกว่าเป็นความน่าจะเป็นความเสี่ยงให้นะครับที่เราเจอ BI-RADS 1 BI-RADS 2เป็นมะเร็งก็มีนะครับ BI-RADS 3 BI-RADS 3เจอที่เป็นระยะลุกลามแค่เดียว แต่ว่าไอ้ก้อนที่เจอที่บอกไม่ใช่ก้อนที่แมมโมแกรมอ่านได้นะเป็นก้อนอื่นนะเพราะพวกนี้ส่วนใหญ่เล็กมากนะเล็กมากถ้าเป็นก้อนที่เป็นก้อนขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แมมโมแกรมอุลตราซาวด์ก็เห็นอยู่แล้วนะ เพราะนั้นใครที่มีผลแมมโมแกรมโอเคตั้งแต่ BI-RADS 4ขึ้นไปก็เตรียมตัวเจาะชิ้นเนื้อตรวจนะ BI-RADS 3ก็ติดตามทุก6เดือนนะครับ แล้วก็ถ้าต่ำกว่านี้ลงไปก็ไม่ต้องทำอะไรนะปีละครั้ง
ขออนุญาตเรียนสอบถามค่ะ คนไข้ที่จำเป็นต้องตรวจแมมโมแกรมกับ Breast Ultrasound ส่วนใหญ่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าในประเทศไทยของเรา screening ที่อายุ35ครับ35ขึ้นไปเราถึง screening เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่มะเร็งที่เราเจอนะคือ อายุเกิน35เกิน40ขึ้นไปนะเป็นคนอายุเยอะถึงจะเป็นมะเร็งถามว่าอายุน้อยกว่า35เป็นมะเร็งไหมมีแต่ว่าค่อนข้างน้อยมากค่อนข้างน้อยมากเนาะแต่ว่าในรายไหนที่ มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยนะมีความเสี่ยงสูงอาจจะต้องตรวจเร็วกว่าเนาะ คราวนี้ถ้าในรายที่ ผ่าตัด top surgery ส่วนใหญ่เราตรวจกันหมดนะเพราะว่า เรียกว่าอะไร มันจะ แต่ถ้าเอาตามโปรโตคอลคือ35ถือว่า risk น้อยแล้วนะถือว่า risk ค่อนข้างน้อยถ้าต่ำกว่า35นะ แต่ของเราก็คือ screening ตรวจกันหมดนะถามว่าอายุ35เจอน้อยไหมน้อยน้อยน้อยมากนะน้อยมากที่จะเป็นมะเร็งต่ำกว่าอายุ35คนที่เป็นมะเร็งต่ำกว่าอายุ35ที่ผ่านมายังไม่เคยเจอนะ ที่ในมือผมนะที่ต่ำกว่า35ที่เป็นมะเร็งน่าจะน้อยมากเอางี้ว่าถ้าจะชัวร์30ไม่มีแน่นอนต่ำกว่า30ไม่มีแน่นอน ส่วนใหญ่เกิน35มีต่ำสุดที่ผมจำได้น่าจะ37 37ที่เป็นมะเร็งระยะ แรกเลยครับระยะยังไม่ลุกลามเพราะนั้นส่วนใหญ่อายุต่ำกว่า35ก็โอกาสน้อยที่เป็นนกเว้นมีความเสี่ยงจริง